สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันใหม่อีกวันหนึ่งแล้วเราย้ายที่พักกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับไปถ่ายให้ดูที่พักนะวันนี้ออกมากับลูกสาว3คนวันนี้นะได้มากัน3คนนะคะ นะสองพี่น้องเขานะ จับ ปล่อยไม่ห่างกันเลยเมื่อคืนนี้นอนกัน2คนพี่น้อง นะคะเพราะว่า พี่สาวคนกลางไม่ได้มา วันนี้เขามาด้วย โอ้โหรองเท้าลดราคา ชู นี่ เป็น แหล่งช้อปปิ้งเมืองเก่านะคะทุกคนดู มีอะไรซื้ออะไรบ้างโอ้โหรองเท้าลด 70% ไปดูดีกว่า ไปเดี๋ยวพาไปดูนี่ร้านรองเท้าลด 70% แบตเตอรี่เต็ม
What do you normally do? What do you normally do when I'm not here?
ดู ตอนนี้มาเที่ยวโบสถ์อายุประมาณ500ปีนะคะ Daddy บอกว่าโบสถ์ที่อายุตั้งแต่500ปีลงไปนะคะ500-600ปีโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่ สูงที่สุดใน อังกฤษนะคะ นะ สูงที่สุดในอังกฤษนะ เหมือนอารมณ์แบบมาเที่ยววัดพระแก้วเลยอะทุกคน โล่งๆสะอาดสะอาด แต่ว่าเขาไม่ได้เก็บค่าเข้านะ ให้เข้าฟรีมาชมเที่ยวชมฟรี โบสถ์เก่าแก่มาก มันอยู่มาได้ยังไงนะ500-600ปีเนาะ แล้วก็ยังเหมือนเดิมด้วยนะ มีบูรณะบ้างซ่อมแซมนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ยังดูสวยอยู่อะ ดูสิเขาทำสะอาดสะอาด ไม่มีคนเก็บขยะนะ แต่ว่ามันสะอาดเองอะ มันสะอาดด้วยตัวของมันเอง รอบๆนี้แถบนี้ก็ดู เก่าพอๆกับโบสถ์นั่นแหละค่ะ ดู ตึกรามบ้านช่อง I think so, yeah.
You want to go on it?
Why not? โอ้โห ดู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  ดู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  โอ้ยแค่ประตูโบสถ์นี่นะ มันสวยจริงๆเลยทุกคนดู ไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดแค่ไหนนะ ดู สวยมากเลย ว้าวยิ่งใหญ่อลังการมาก ดูทุกคนดูเปรียบเทียบกับตัวคนที่เดินนะ ตัวคนที่เดินอยู่ข้างล่างกับ <laughs> ความยิ่งใหญ่ของวิหารนะคะ โอ้ ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย ดู เปรียบเทียบกับตัวเราสิทุกคนดู ใหญ่ไหม <laughs> ใหญ่ ใหญ่เงย อันนี้เป็นจุดที่ไม่ใช่จุดสูงสุดของตึกนะ จุดสูงสุดของตึกก็คือไอ้แหลมๆตรงเมื่อกี้นี่ที่เราถ่ายผ่านมานะคะ ดู แล้วทิ้งยาดาไว้เลย เพราะว่าพี่สาวเขาเฝ้าอยู่ <laughs> แล้วทิ้งยาดาไปเลย วันนี้นะมีแดดก็เลยทำให้อุ่นขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่า ถ้าเมฆมาบังแดดนี่ตรงนี้สูงสุด นี่ จุดนี้คือจุดสูงสุดนะคะ เนี่ย ดู โอ้ยทำไมมันงามตางามใจแบบนี้เนี่ย ดูสิ เดี๋ยวรอแดดออกมาอีกหน่อยนึงก่อนค่อยถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้แดดมันหุบเข้าไปแล้ว อยู่อังกฤษทุกคนต้องเตรียมพร้อมนะทุกคนเนี่ยดูสิ เขาจะเอาเสื้อโค้ท มาด้วยใส่เสื้อโค้ทกันทุกคนละค่ะ ถ้าร้อนก็คือถอดออกเนาะ แต่อย่าหนาวดีกว่า สวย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 จริงๆไปเดี๋ยวก่อนนะ มา เมื่อกี้นี่ขอแก้ข่าวหน่อยนะคะทุกคน เมื่อกี้นี่บอกว่าเข้าฟรี คือเข้าข้างนอกนี่ฟรีค่ะ เข้ามาเดินดูเนี่ย แต่ถ้าจะเข้าไปในวิหารศักดิ์สิทธิ์นี่ต้องจ่ายเงินนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ มันก็สมควรอยู่เนาะ เพราะว่า ค่าบูรณะแหละทุกคนเอ้ย วิหารศักดิ์สิทธิ์ แห่งนคร อังกฤษนะคะ ดูต้นไม้รอบๆเนี่ย เขาทำไว้ดีดีเนาะ ดู รั้วนี่อย่างสูงเลยดู
Spin around, <laughs> spin around, touch the ground.
โอ้ ดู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  นี่นี่นี่เห็นไหม ฤดูใบไม้ผลินะคะ มองเห็นไหมเนี่ย เขียวทั้งต้นแล้วนะเนี่ย แต่ว่าต้นนั้นเป็นยังไงเป็นสีแดงออกดอกเป็นสีแดง ต้นอยู่ใกล้กันแต่ว่า ยาดาลูก มานี่ฟังแม่ มานี่ยูไม่ต้องถาม
What is what? What's that? Should we go and see that over there?
Well, what are they doing?
They're talking.
ยาดา don't be so noisy.
Is this something sad?
No, I don't think so. Should we go and see what
Why are they hugging?
Why you never hug daddy or what? ตอนนี้ นะคะ เราก็ถ่ายชมนกชมไม้ไปก่อนนะ แต่ว่า <laughs> Daddy กับลูกสาวคนกลางกำลังปรับความเข้าใจกันอยู่แน่ๆเลย เพราะว่า เนี่ย daddy ยาดานี่ดื้อจริงๆเลยจะวิ่งไปหา daddy อย่างเดียวเลย นี่ดู ดอกเดซี่ค่ะ ดอกเดซี่ปูพรมเหมือนหิมะเลยดูสิเห็นไหม เหมือนมีหิมะโปรยให้เราเดินเลยเห็นไหมคะ สวยดีนะ ไป เดซี่เดซี่ ยาดามานี่ ยาดา Slow girl โอ้นี่เดี๋ยวมาถ่ายมุมไกลบ้างนี่เป็นไง มุมไกล สวยเนาะ สวยมากเลย ใหญ่ เวอร์วังอลังการมากเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือแบบว่าหอคอยนี้คือแบบต้องมองเห็นแบบจาก หลายๆเมืองอ่ะนึกออกไหม <laughs> เพราะว่ามันต้องเป็นตึกเดียวที่สูงใหญ่รอบๆ500 ปีก่อนนั้นน่ะเนาะ เฮ้ย อ่ะแล้วดูต้นไม้นะ ต้นไม้มันผลิดอกไม่พร้อมกันดูสิต้นข้างหลังนั่นเขียวเลยต้นนี้ยังไม่ออกดอกสักใบเลย ทั้งที่อยู่ต้นใกล้กันเนาะ ต้นนี้ก็ยังไม่ออก ตอนนี้เริ่มออกแล้วแต่ว่ายังไม่เขียวแต่ต้นข้างหลังเขียวแล้วเห็นไหม มหัศจรรย์เนาะต้นไม้เนี่ย ดูเดี๋ยวพาไปดูกำแพงที่เขาสร้างเอาไว้เนาะ เก่ามากทุกคนชอบอังกฤษนะชอบอยู่อังกฤษมากกว่านะแต่ daddy เขาเลือกแล้วเขาอยากอยู่ออสเตรเลีย ดูเป็นไง สวยดีจังเลย สวยมากเลย
Yeah, right. <laughs>
อืม
Let me see.
Yeah.
I can't see.
That looks around here.
มาเจออีกแล้วทุกคน หลังคาที่เขาทำเป็นแบบหลังคาเก่า คล้ายๆว่าหลังคาหญ้าแฝกอะ หนานะ หนามากเลย แล้วมันก็ทนดีด้วยนะทุกคน ดู บ้านทุกบ้านที่อังกฤษเนี่ยยังมีคล้ายๆว่าปล่องไฟอยู่เนาะดู ทุกหลังคาจะมีปล่องไฟ มันหนาวอะเนาะ ไป ลุยต่อเดินต่อ ไป เราต้องเดินห่างๆหน่อยค่ะทุกคนให้แบบว่าไงอะ ให้เขามีเวลา อยู่กันครอบครัว Huh?
You can have lunch here.
Yeah.
Lunch here.
So not sit here inside?
No, we go the other side.
Oh.
Should be the same through here by the way.
Can we go back in the short way?
Well, we're not going back to where we came, we're going another way.
Short way, yeah?
Well, it's back.
Because I can't see the castle is just there, not far.
Yeah, we're going that way now.
Okay.
You jump down! Can you?
Yeah, please.
I'll sit. Wait.
Oh, I have one t-shirt in here. It's make me hot.
Need some water.
สวัสดีค่ะ ทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เช้าของอีกวันหนึ่งแล้ว <laughs> เช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะ คนดื้อค่ะ
อย่าไปคนดื้อมา
เมืองที่เราอยู่วันนี้เขามีตลาดนัด ตลาดนัดกัน แล้วอากาศก็กำลังดีนะเนี่ย ดูสิ เราใส่เสื้อแขนยาวตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อยืดตัวหนึ่งอยู่ข้างในนะคะ รู้สึกว่าร้อน <laughs> ก็เลยต้องถอดยาดาก็ถอดแล้วนะเนี่ย ถอดแจ็คเก็ตออกนะ หรือว่าเราเดินมาไกลไม่รู้นะ มันก็เลยร้อน ประมาณแถวแถว20 องศาค่ะ ประมาณนี้แหละ18-20นะ โอ้ ตึกนี้ จ้า ไปเราเดินดูตลาดกันค่ะ ตลาดนัดฝรั่งก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยอันนี้คือ
Need to remember.
Tonight you gonna go see Mom or not this week? No, Mom not, is not coming.
When you start
ไป
details. Set the details to Mum, Errol, Gabby, and Uncle Chloe.
You send all the detail.
Tell them where the game is.
Okay. โอ้ยวันนี้ของหลายอย่างมากนะ มีหลายอย่างคล้ายๆตลาดนัดบ้านเราอะขายทุกอย่าง
Yeah, put that back. เอาอันนี้
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะยาดา
ไม่ดู
จ้ะที่ออสเตรเลียก็มีแบบนั้นนะลูก ไม่ต้องหอบไปหรอก
Can I actually get this book? I know this.
Hi.
These are all £2 each or 3 for 5.
Okay, thank you. Yeah. 3 for 5.
This is the shirt for Harlem.
จ้ายาดาได้ซื้อของแล้วค่ะ
ได้ซื้อของ
ซื้อของแล้วค่ะ โอ้ย ของขายเยอะไปหมดเลย หมดแล้ว Daddy โอ้ มียาวลงไปเยอะเลยนะคะ ข้างหลังนี่เราเดินมาแป๊บเดียว แต่ว่ามีนู่น ตรงไป
Yeah, look.
เยอะเลย
Is that a real person?
ค่อยๆเดินค่ะ วันนี้มีเวลาเยอะ ไม่มีที่ไป เดี๋ยวก็คง อยากกินชาไข่มุกจังเลย <laughs> ไม่มี ตลาดนัดที่เมืองนอกจะประมาณนี้เนาะ นี่ คนก็มาเดินกันเยอะเชียว <laughs> ได้ของก่อนใครเลยนะเธอ ได้ของก่อนใครเพื่อนเลย
Hi.
ใช่ค่ะ ได้ของก่อนเพื่อนเลย ร้านนี้เหมือนสไตล์ไทยๆหน่อยนะ
Yeah.
เนาะ มีผ้าแบบผ้าที่ไทย
Oh.
โอ้ระวังลูกเดี๋ยวร้านเขาพัง เฮ้ย
Yada.
เดี๋ยวเขาหาว่ายาดาทำพัง
Yada Thai.
อยู่เป็นไทย โอ้ ร้านขาย ฮะ พ่อวัช มีหมดเลย ปลาทรงปลาสดมี อันนี้เป็นโซนตลาดสดแล้วเนี่ย พวกต้นไม้ละ ไปยาดามาข้ามถนนลูกมาเร็ว
Yeah.
หมดแล้ว อ๋อ มีแค่ตรงนี้เอง ร้านต้นไม้ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป อันนี้เป็นผังเมืองแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
We are there.
อ๋อ ค่ะ
We are now there.
โอเค
That's where we live. Okay, and then there's a pub 16, park there,
ยาดาหายอีกแล้วเนี่ย
28.
ยาดาเนี่ยเอา ยาดาจ๋า อ่ะแล้วหนังสือวางไว้ไหนมาดาม หนังสือวางไว้ตรงนี้ ยาดานี่ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน เดินขึ้นไป อยู่จะไปไหน ไปไหนคะ
There's a place right there, Daddy.
Huh?
There's somewhere.
It's a what? It's a grave, yes. Some dead people are there.
I know, I saw.
Come down there. Not there.
People.
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วเหรอ ไม่ถือค่ะ แม่ไม่ถือให้ค่ะ
Toyota.
แม่นี่ แม่ถือของเห็นไหม ช่วยแล้ว Daddy บอกว่าอะไรนะ บอกว่าไม่ต้องตามใจลูกนะ ไม่ต้องซื้อของให้เขาเยอะนะ เมื่อวานเขาซื้อของเล่น โอ้โห หันหลังให้แป๊บเดียว
Is that in case again?
ไปเราเดินต่อยาดาได้ของ2ชิ้นละเรายังไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไป หาเดินดูของกันค่ะทุกคน หนังสือ คนที่นี่ชอบอ่านหนังสือ มีริงหรือเปล่าไปดูริงสิ
Splashing things with oil sometimes.
อ๋อ เป็นร้านอาหารไทยค่ะ มีปอเปี๊ยะด้วย ปอเปี๊ยะทอดหมูปิ้ง
All right, I'm coming down. I'm coming, wait a minute.
Not that again.
Yeah.
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ยาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ